วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องการเลี้ยงชูก้านะคะ ตั้งแต่อายุ 2 เดือนครึ่งขึ้นไปนะคะสำหรับผู้เลี้ยงมือใหม่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อาหารของชูก้าไกลเดอร์อายุ 2 เดือนครึ่งนะคะ ชูก้าอายุ 2 เดือนครึ่งถึง 4 เดือนนะคะ ควรได้รับแต่นมทดแทนนะคะ ยังไม่ควรให้ผลไม้หรือว่าปรับเปลี่ยนสลับอาหารไปมานะคะ เพราะว่าชูก้าเด็กๆจะปรับท้องไม่ทันแล้วทำให้ท้องเสียได้ค่ะ นมทดแทนในที่นี้หมายถึงนมแมวนะคะ นมสุนัขแล้วก็นมแพะ ห้ามใช้นมวัวในการปรับท้องและเลี้ยงชูก้าไกลเดอร์นะคะ การให้ชูก้ากินแต่ซีรีแลกอย่างเดียวตามที่ร้านค้าบอกเป็นความเชื่อที่ผิดนะคะ เพราะในซีรีแลกจะมีแต่แป้งเป็นส่วนมาก ถ้าเกิดภาวะขาดแคลเซียม จะทำให้การเดินขาลากและขาหลังอ่อนแรงได้ง่ายมากค่ะ ชูก้าเด็กควรได้รับโปรตีนและแคลเซียมจากนมมากเป็นพิเศษนะคะ การชงนมควรใช้น้ำอุ่นในการชง ไม่ควรใช้น้ำร้อนชง เพราะน้ำร้อนจะทำให้ไขมันในนมจับกันเป็นก้อนไม่ละลาย ส่งผลให้ชูก้าท้องเสียรุนแรง เพราะไขมันในนมไม่ย่อย ห้ามชงข้น ควรชงให้เหลวกว่านมข้นหวาน กันการท้องอืดซึ่งเกิดขึ้นได้ง่ายกับลูกชูก้าค่ะ การเก็บรักษาอาหารชงแบบผงนะคะ ควรเก็บในภาชนะที่มีฝาปิดล็อกแน่นนะคะ ให้อยู่ในที่แห้งไม่ชื้น ไม่ควรมัดถุงเก็บไว้นะคะ เพราะทำให้อากาศเข้าไปได้ง่าย และทำให้ชูก้าเกิดอาการท้องอืดได้ค่ะ การกระตุ้นอึและฉี่นะคะ เมื่อป้อนนมลูกชูก้าเสร็จประมาณ 30 นาที ควรใช้สำลีชุบน้ำอุ่นหรือน้ำอุณหภูมิปกติเช็ดตรงบริเวณก้น เพื่อทำเลียนแบบพฤติกรรมในธรรมชาติที่แม่เลียลูกเพื่อให้การขับถ่ายเป็นไปอย่างปกติ อย่างต่อไปนะคะ การสร้างความคุ้นเคยนะคะ ลูกชูก้าที่เพิ่งรับมา อาจจะตื่นตัวขี้ตกใจ เจ้าของควรจับมาอุ้มนอนบนมือบ่อยๆ หรือนำเสื้อผ้าที่เราใส่แล้วทำที่นอนให้เขานอนนะคะ เพื่อให้เขาจำกลิ่นของเราได้ ถ้าโดนขู่หรือฉกไม่ควรชักมือออก เพราะจะทำให้ชูก้ารู้ว่าการทำแบบนี้ทำให้เรากลัวและจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าไม่กล้าจับโดยตรงสามารถนำผ้าค่อยๆจับประคองขึ้นมาค่ะ ชูก้าเป็นสัตว์กลางคืน แสงแดดเป็นอันตรายกับสายตาของชูก้ามากๆ เพราะตาของเขาจะมองได้ดีในเวลากลางคืน ไม่ควรพาออกไปไหนโดยที่สายตาเขากระทบกับแสงแดด ในช่วงเวลากลางวันส่วนมากเขาจะใช้เวลานี้ในการหลับนอนพักผ่อนนะคะ และจะตื่นมาเล่นในตอนกลางคืน ไม่ควรใช้แฟลชในการถ่ายรูปชูก้าด้วยนะคะที่สำคัญ การอาบน้ำให้ชูก้าเด็ก อาจเกิดผลเสียหลายอย่าง เช่น ปอดบวม น้ำเข้าหู สำลักน้ำ ควรใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นเช็ดในส่วนที่เลอะและใช้ผ้าแห้งเช็ดให้ขนแห้ง ถ้าชูก้ามีกลิ่นแรง อาจจะใช้เป็นสเปรย์อาบแห้งพ่นใส่ผ้าแล้วเช็ดย้อนขนเพื่อลดกลิ่นของชูก้าค่ะ อุณหภูมิที่เหมาะสมในการเลี้ยงชูก้า คืออุณหภูมิที่ไม่เย็นมากจนเกินไป ไม่ควรให้นอนในห้องแอร์ ถ้าจำเป็นจริงๆ ควรวางไว้ตรงที่ แอร์ไม่ถึงนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าคลุมกรงทั้งหมด ถ้ามือเย็นควรเอาออกจากห้องแอร์ และหาผ้าแห้งไว้ให้เขาซุกนอนค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ภาวะท้องอืดในชูการ์ไกลเดอร์ตั้งแต่ 2 เดือนถึง 5 เดือนโดยประมาณ นับตั้งแต่แยกแม่ออกมา เป็นช่วงวัยเริ่มเปลี่ยนอาหารนั่นเอง เมื่อชูก้าโตขึ้น ก็จะมีความทนทานต่อการเปลี่ยนอาหารได้มากกว่า สาเหตุหลักๆนะคะ 1. เปลี่ยนจากนมแม่เป็นนมสำเร็จรูป เช่น นมแพะ นมแมว นมสุนัขค่ะ บางตัวจะมีปัญหาการย่อยนมแต่ละชนิดไม่เหมือนกัน ถ้าย่อยไม่ดีก็จะเกิดภาวะท้องอืดได้นั่นเอง ข้อ 2 นะคะ ชูก้ากินอาหารที่มีส่วนประกอบของแป้งมากเกินไป หรืออาหารข้นจัด 3 ค่ะ การเก็บรักษานมชงป้อนชูก้าไม่ดี ทำให้เกิดความชื้นและบูดเสีย ข้อ 4 เปลี่ยนอาหารกระทันหัน เช่น ชนิดของนมหรือให้ผลไม้หลายอย่างในเวลาเดียวกัน ควรค่อยๆให้ทีละชนิดสัก 2-3 วันเพื่อให้ท้องได้ปรับสภาพ ข้อ 5 ความสะอาดของที่อยู่อาศัยควรเปลี่ยนผ้ารองกรงหรือที่นอนสม่ำเสมอ ทำความสะอาดเวลาที่เลอะเปอะ ก็เป็นข้อมูลสำหรับผู้เลี้ยงมือใหม่นะคะ ก่อนที่จะเลี้ยงชูการ์ไกลเดอร์ก็ต้องศึกษาวิธีการเลี้ยงนะคะ เพราะว่า เขาก็ต้องอยู่กับเราอีกหลายปีค่ะ ประมาณ 8 ปีถึง 15 ปีได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ